โลกใบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์มากมาย และอะไรที่เป็นธรรมชาติมักสวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะ Sui Thanyarat ค่ะทริปนี้มัน Amazing มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าสุยจะพาบุกชนเผ่าซาไกค่ะ จังหวัดสตูลค่ะ ตามไปชมด้วยกันนะคะ
ชนเผ่ามานิเป็นชนเผ่าพื้นเมืองดั้งเดิมทางประวัติศาสตร์กว่าพันปี เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นิกริโต และเป็นตัวแทนของกลุ่มคนยุคแรกๆ ที่ยังคงรักษาองค์ความรู้การใช้ชีวิตแบบพึ่งพิงธรรมชาติ โดยมีถิ่นกำเนิดแถบเทือกเขานครศรีธรรมราชด้านใต้ หรือที่เราคุ้นกันว่าเทือกเขาบรรทัดค่ะ
และที่นี่ก็คือหมู่บ้าน
ชุมชน
หมู่บ้านมานิ แล้วสุยก็มาถึงแล้วนะคะ ชุมชนมานิ แล้วก็คุณน้าคล่องค่ะ คุณน้าคล่องค่ะอันนี้ก็คือหมู่บ้านของ
หมู่บ้านของชุมชนของมานิครับ
ซึ่งที่นี่ Amazing ตรงที่ว่ามีชุมชนของซาไกอาศัยอยู่ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอเขาแล้วนะคะ มาเลย
การอยู่อาศัยของชาวมานิ ที่พักอาศัยทำด้วยไม้ไผ่และใบไม้ตระกูลปาล์มเรียกว่าทับ มีลักษณะเป็นเพิงหมาแหงนสำหรับอาศัยหลับนอนและพร้อมเคลื่อนย้ายไปตามแหล่งน้ำและแหล่งอาหาร แต่ละทับอยู่กันเป็นกลุ่มๆ และหากมีคนตายพวกเขาจะฝังศพและอพยพหนีทันที เนื่องจากกลัวผีและกลัวเสือจะมากินค่ะ ลักษณะนิสัยชาวมานิเป็นคนนิ่งๆ เมื่อมีคนมาเยี่ยมจะมีเพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่จะออกมาพูดคุย โดยธรรมชาติพวกเขาอยากอยู่แบบส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย จึงเป็นวิถีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ราคาของมิตรภาพคือความจริงใจค่ะ ชาวมานินิยมกินเผือก มัน กลอย กล้วยป่า มะละกอ และสัตว์ป่า ครอบครัวมานิเกิดจากความรักและความผูกพัน มีปฏิสัมพันธ์ที่เกื้อกูลต่อกัน มีลักษณะเฉพาะที่ไม่จำเป็นต้องมีความผูกพันทางสายเลือดค่ะ การสืบเชื้อสายหรือการผลิตสมาชิกใหม่ ไม่ได้เกิดจากการอยู่กินแบบผัวเดียวเมียเดียว แต่ขึ้นอยู่กับความสมัครใจและตกลงกันของทั้งสองฝ่าย การเปลี่ยนคู่ครองจึงขึ้นอยู่กับข้อตกลงร่วมกันระหว่างหญิงและชาย แต่จะมีลักษณะเฉพาะคือ ถ้าฝ่ายชายตกลงอยู่กับฝ่ายหญิงแล้ว ไม่ว่าฝ่ายหญิงจะมีลูกติดมากี่คน ฝ่ายชายจะต้องเลี้ยงดูลูกติดของฝ่ายหญิง เสมือนเป็นลูกของตัวเองค่ะ
ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ
ครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน้องแอดครับ
ชื่อน้องแอดเนาะอันนี้ชื่อพี่สุยค่ะมาจากบุรีรัมย์ค่ะ ยังไงสบายดี ไม่ได้ไปไหนวันนี้
ช่วงนี้ก็สบายดีเขาก็กลัว
อ๋อกลัวโควิดนะ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
ชื่อซาไกมาจากมุมมองของนักวิชาการหลากหลายสาขา ส่วนชื่อเงาะป่าเป็นการเรียกของคนในสังคมภาคใต้ และจากวรรณคดีพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่2เรื่องสังทอง และจากวรรณคดีพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่5เรื่องเงาะป่า แต่ชนเผ่าพื้นเมืองชอบให้เรียกว่ามานิหรือมันนิ ซึ่งคำนี้แปลว่ามนุษย์มากกว่าที่จะเรียกอย่างอื่นค่ะ ชาวมานิยังมีปัญหาเรื่องสัญชาติทำให้ขาดสิทธิความเป็นพลเมืองไทยที่จะได้รับสวัสดิการและยังไม่มีหน้าที่เป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์ ปราศจากสิทธิเหนือแผ่นดินอาศัยอยู่ในป่าทึบ มีความเป็นอยู่อย่างยากลำบากพวกเขาอยู่ได้เพราะหลักธรรมาธิปไตยว่าด้วยการเกื้อกูลและแบ่งปัน ชาวมานิเชื่อว่าป่าคือบ้านของเขาคือบ้านของทุกคนป่าจึงคงความอุดมสมบูรณ์มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราไม่ได้ต่อสู้กับคนโหดร้ายแต่เราต่อสู้กับความโหดร้ายในตัวคน และโปรดคำนึงถึงการมีชีวิตให้กว้างขวางมากกว่าการมีชีวิตให้ยืนยาว เมื่อใจสงบยิ่งกระจ่างใจสว่างยิ่งสงบ เหนื่อยก็พักหนักก็วางพักผ่อนบ้างแล้วค่อยสู้ใหม่ค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะคะพบกันทริปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ